สวัสดีครับ ผมนิกกี้จาก Decathlon Thailand นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวลู่วิ่ง Domyos นะครับ รุ่น T เก้าร้อย C ครับ เอาละครับผม ก็สำหรับลู่วิ่งรุ่น T เก้าร้อย C นะครับ รุ่นนี้ผลิตออกมาสำหรับ Home Use นะครับ ก็คือสามารถใช้ในครอบครัวใช้ภายในบ้านนะครับ ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปเนาะก็คือลู่วิ่งตัวนี้นะครับ มอเตอร์ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า แรงม้านะครับ ส่วน Incline สามารถปรับได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากพื้นดินเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนอื่นๆเนาะก็คือความเร็วของตัวเครื่องนี้นะครับ max สุดเลยอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาเดี๋ยวกล้องมาทางนี้ครับผมมาดูที่หน้าจอเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของหน้าจอเนาะจะเห็นได้ว่านะครับ ตรงนี้จะบอกหมดเลยนะครับว่าสเกลต่างๆเป็นแบบไหนบ้างนะครับ โดยหน้าจอฝั่งนี้เนาะจะเป็นการปรับของ Incline นะครับ จะสามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากพื้นดินนะครับ หรือจะปรับทางด้านนี้ก็ได้นะครับผม โดยที่จะปรับขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้า เนาะ ส่วนทางฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการปรับความเร็ว ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ต้องการที่จะขึ้นทีละ หนึ่ง สอง นะครับ เราจะมีสเกลทางฝั่งด้านนี้นะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ สี่ หก แปด ไปจนถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในส่วนของหน้าจอก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง โปรแกรม ซึ่งเราสามารถเลือกได้โดยการที่กดปุ่ม stop ก่อน ให้หน้าจอขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เรากดถ้าต้องการโปรแกรม Be Healthy ลูกค้ากดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกต่อไปได้เลยว่าต้องการเป็นโปรแกรมไหน หากพอใจในโปรแกรมนั้นแล้วกดที่ Start นะครับ เครื่องก็จะทำการนับถอยหลังนะครับ โดยที่โปรแกรมนี้จะเริ่มทันทีหลังจากที่เรากด Start นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกด Stop ก่อนเนาะนะครับ ในส่วนอื่นๆเนาะก็จะมีในส่วนของพัดลมนะครับ ที่ set up อยู่ตรงนี้มีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ สามารถกด test ได้เลยตั้งแต่เริ่มเครื่องนะครับ อ่า นี่คือ สาม ระดับนะฮะ ก็คือว่าจะ feel เหมือนกับแบบเราวิ่งด้านนอกนะครับ โดยที่แบบจะมีลมปะทะหน้าเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ตรง ยู เอส บี จะไว้สำหรับ charger เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใช้กับอ่าแฟลชไดรฟ์ที่มีเพลงอะไรเงี้ยครับ คือจะไม่สามารถใช้ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็น audio in เนาะ เป็นปลั๊กแบบ สามจุดห้า มิลนะครับ ใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นที่เป็นแบบ สามจุดห้า มิล iPhone Samsung หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเสียบได้ ซึ่งด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นลำโพง แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง บลูทูธตรงนี้นะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อกับ Heart Rate แบบสายนะครับ ซึ่งจะมี Heart Rate แถมไปหนึ่งตัวสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็น ปลั๊ก in ปลั๊ก out จะไว้ใช้สำหรับ safety ในกรณีที่แบบว่าเราวิ่งจนไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ปลั๊กตัวนี้หลุดไป เครื่องจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ก็ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้น จะมีประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทราบข้อมูลพื้นฐานของลู่วิ่ง T เก้าร้อย C แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง test ประสิทธิภาพ ของมันดูเลยดีกว่านะครับ มา มาเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการวิ่งแบบธรรมดาเลยนะครับ ก็คือกด start ละ โอเคนะฮะ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าในการปรับ speed หรือ incline ตรงนี้เราสามารถปรับได้จาก pad ตรงฝั่งด้านนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องการให้มันขึ้นแบบ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถปรับขึ้นเป็น สอง สี่ หก ได้เลยนะครับ ก็คือจะขึ้นตามสเกลตรงนี้เลย ส่วนด้านนี้นะครับผมก็สามารถกดได้ขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ด้านนี้นะครับ ก็กดขึ้นเรื่อยๆได้ หรือถ้าไม่ต้องการกดขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็กดตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ เป็น สี่ หก หรือ แปด ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม แปด แล้วกันเนาะ feel ในการวิ่งจะค่อนข้างนิ่มนะครับ โดยที่ด้านใต้ของแผ่นไม้ของเรานะครับผมจะมีบูทซับแรงกระแทกถึง หก จุดนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะวิ่งกระแทกไงก็ ไร้กังวลเลยทีเดียวนะฮะดู ลู่วิ่งรุ่นนี้นะครับ T เก้าร้อย C นะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับผม โดยที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะว่ามีบูทซับแรงกระแทกถึง หก จุดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยครับผม ก็จะมีบูทยางที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้เลย มาครับกล้องมาใกล้ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นบูทซับแรงกระแทกเนาะ ก็จะเรียงฝั่งละสามตัวนะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ หกตัวเช่นเดียวกันนะครับ โดยอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกเลยนะครับผมก็คือมอเตอร์ incline นั่นเอง ซึ่งก็คือตรงกลางตรงนี้ นะครับ ก็คือจะเป็นมอเตอร์ตรงนี้เลยที่ช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ในส่วนของการพับเก็บ ในตัวของสายพานเนาะ ก็สามารถดันขึ้นนะครับ แล้วทีนี้เราใช้เท้านะครับ ข้างที่เราถนัดก็ได้ ดันขึ้นมาก่อนนะครับ ดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยสายพานลงนะครับ ถ้าเกิดว่าลงกระเดื่องเสร็จแล้วปุ๊บเราปล่อยได้เลย ตัวโช้คของเราจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับผม ก็คือสามารถลงได้แบบ auto เลยทีเดียวหลังจากที่เราปล่อยมือนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ลงแบบกระแทกนะครับ จะคือจะค่อยๆลงตามสเกลของตัว Incline Motor นะครับผม ส่วนหนึ่งที่ผมลืมแจ้งไปเนาะก็คือว่าขนาดของสายพานของอ่าลู่วิ่งรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวสายพานเนาะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มี body ที่ใหญ่ช่วงวิ่งที่เยอะ หรือว่า การก้าวขาที่กว้างนะครับ สามารถวิ่งได้แบบสบายๆได้เลย นี่ก็จะเป็นข้อมูล ของลู่วิ่ง T900C นะครับผม ซึ่งสนนราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะครับ เรารับประกันสินค้าให้ลูกค้า สอง ปีเต็มนะครับ สามารถนำมาตรวจเช็คได้ถ้าเกิดว่าสินค้ามีปัญหานะครับผมตรวจเช็คได้ที่ Decathlon ทุกสาขาได้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับ สามารถ inbox มาถามที่แฟนเพจของ Decathlon Thailand นะครับ หรือ Decathlon ทุกสาขาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้พวกเรา Decathlon ประเทศไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปของเราถัดๆไปได้ที่ YouTube Channel Decathlon ประเทศไทยนะครับ และแฟนเพจ Facebook นะครับผม Decathlon ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ